สบายดี FC ของแพรทุกๆคนเนาะแพรวาสาวสารวันกลับมาพบมาพ้อกับแพรอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แพรก็สิมาตำส้มตำตำบักหุ่งให้กินน้องนุชเพิ่นตำไปแล้ว แต่ว่า เพิ่นตำเผ็ดเนาะเพิ่นก็ถามแพรอยู่ดอกว่าเอ้ยแพรกินบ่สิตำแพรก็เลยบอกว่ากินก่อนโลดแพรเอาน้องนอนแล้วจังสิมาตำกินเนาะ พี่น้องใช้เบิ่งหมักนาว <laughs> เห็นบ่หมักนาวหมักนาวอันนี้หมักนาวได้บ่แม่นหมักเกี้ยงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมักนาวก็หน่วยใหญ่ขนาดเบิ่งพุ่นนะ ทั้งหน่วยใหญ่ทั้งหลายเนาะกินนำบ่ทันแล้วมันเหลืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่คือยายเนาะอุ้ยตกลงไปเบิดแหละ คือ ยายเพิ่นเอามาคุณยายนะคะแม่ของเจ้านายนะคะแม่ของเจ้านายแพรนะคะเอามาจากลพบุรีนะคะมันก็เลยเยอะเนาะเพราะว่าบ้านคุณยายมันจะมีเยอะมากนะคะทุกคนนะคะนี่ ไปพี่น้องไปแพรสิไปเบิ่งเนาะว่า แพรมากินรสใดส้มตำนะพี่น้องว่าเพิ่นมากินรสใดแต่ที่จริงอะเนาะน้องปกติท่านที่ผ่านมานั่นก็มีแต่น้องนุชดาวแล้วเพิ่นตำให้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้อยากลองกินอยากลองตำเองเบิ่งแล้วก็สิมาโชว์ FC ทุกคนเนาะว่า แพรมากินรสใดแบบใด ไปเลยพี่น้อง มากันเลยพ่อแม่พี่น้องนี่สากเด้อครกใหญ่ขนาดนะครกประจำนี่นะคะ แพรก็สิบ่ใส่มักพริกหลายแต่ว่าแพรสิ เน้นกระเทียมเนาะแพรมักกินกระเทียมในหลาย ใส่กระเทียมจังสิได้หอมๆเนาะมา ตำก่อนพี่น้องข้าวนึง พอดีว่าว่างงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าง บ่แม่นได้ว่างบ่แม่นว่าว่างงานเว้าผิดว่างจากน้องเนาะเนื่องจากว่าน้องอาเหมอนั้นเพิ่นไปรับ เพิ่นไปนอนพักผ่อนยามกลางเว้นแพรก็เลยมาตำส้มตำกินข้าวเพลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลตอนบ่าย3 โมง ตำก่อนพี่น้องอยากแห้งแหละ เรียบร้อยแล้ว แหลกสำนี้แหละพอแหละ มีแต่กระเทียม นี่ มะคุงกาน้องนุชดาวมันซับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่นะ มะคุงกับแครอทน้องผสมกันน้องนุชดาวมันเตรียมไว้ให้แพรเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าเรื่องตำมักพริกหรือว่าอิหยังนี่แพรจะมาเฮ็ดเองเนาะ ไหน โอ้ย หมักนาวก็หลายขนาดแต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดนี่ได้บ่ได้ใส่เบิดนี่ได้พ่อแม่พี่น้องใส่เบิดนี่โอ้ย ขี้แตกเลยเนาะ ใส่เบิดนี่รับรองจุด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 เข้าห้องน้ำนำก็บ่ทัน สาวนุช สาวนุช พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสาวนุชเอ้ยสาวนุช สาวนุชดาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โคกแตก พี่น้องเอ้ยกำลังสิตำส้มตำมือเดียวโคกแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโคกรูพี่กำลังแนมเห็น ตายแล้วตำไปตำตอนใดมันคือแตกพี่น้องตายแล้วสนุกสิหายกับบันนี้แหละโคกแตก สนุกเอ้ยโคกแตก แล้วบ่ได้กินซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส้มตำบ่ได้กินแล้วมื้อนี้ เช็ดจังไดล่ะบาดนี้ กำลังหิวข้าวมันพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดจังไดจังว่าโคกแตก เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ โอ้ยสนุกสิหายแพ้แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตำส้มตำมื้อเดียวโคกแตกซะ เด้อบ่จักลายสิเฮ็ดบัดนี้ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เด้อบ่ฮู้ซ้ำพี่น้องเอ้ย จักลายล่ะบัดนี้โอ้ย อยากหายให้ตัวเองเด้ ตำแห้งโพดโคกจนแตก เฮ็ดจังได๋ได้ตำใส่กระซ้ำเอาแล้วบัดนี้ ขูดขูดขูดมักพริก โอ้ยนายสาดนายเส้นเด้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนบ่เคยเข้าครัวเป็นแนวนี้แหละ บ่นานอะไรจะบ่มีคนเอาเนาะอยู่มาเป็นโสดถึงอายุ30กว่าปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สิห้าว่ากี่ตัวสิเฮ็ดจังไดล่ะมันสิยาจังไดล่ะบัดนี้ สิได้เด้บ่ผลมันเหี่ยเนี่ย โอ้ยผู้ ตายตายตาย ตำตำก็บ่ได้เอาบัดนี้ สมาว่าเป็นจังซี่เฮ้ย จอแล้ว บ่ได้กินตำหุงบัดนี้ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยปลาแดกก็จะมันอยู่ไส จะเป็นซัวแสะสงสัยสิได้กินของน้องนดแหละนี่ นี่พ่อแม่พี่น้องของน้องนดดาวนี่ เพิ่นตำไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่นตำไว้สุดยอดเลยเบิ่งมักพริกพี่น้องเอ้ยแดงจึงคืงโอ้โหนดดาวเพิ่นตำ เฮ้ยสัวเข้ากัน สัวใส่กันโหลด กินของน้องนดนี่แหละจังสิบ่เผ็ดเกินจะได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิอันนี้ไม่กะโคกกะแตก เมื่อยเด้ เสียใจเด้ เสียใจเด้ ใส่มะนาวลงไปอีกจักหน่อย น้องนุชเพิ่นบ่ค่อยมักเปรี้ยว แต่แพรน่ะมักเปรี้ยว มักกินส้มๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกที่แพรตำบักหุ่งแล้วก็ครกแตกซ้ำพี่น้องเอ้ย ตายแหละ สาวนุชสิหายกับบัดนี้แหละ ครกเพิ่นใส่มาจะสิว่าจักปีแหละพี่น้องเอ้ย มาแตกกะย้อนแพรเฮ็ดนี่แหละ จะแม่นตำจั่งใด มื้อนั้นก็ยังตำน้ำพริกปลาทู น้ำพริก มื้อนั้นก็ยังตำน้ำพริกปลากระป๋องอยู่เลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นสิเป็นหยังเลย อันนี้จักว่าอยากกินข้าวแล้วก็หยวกแฮงโพดบ่จัก จนครกแตก โอ้ย สั่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สั่วซื่อๆ สั่วซื่อๆ ขาวแผ่นแลนอยู่ มันสิแซ่บกินได้เลย บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้อง ฮู้แต่ว่าเผ็ดอย่างเดียว ขอจบคลิปก่อน บ่ได้ดอก สิเข้าไปหาน้องนุชว่าครกแตกแล้ว แพรเฮ็ดครกแตก <laughs> บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย สาดซัวเนาะ ตำอยู่ตำมื้อเดียวครกแตกซ้ำ หิวก็หิว ได้แพรก็ขอจบคลิปกับแพงหน่อยเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอไปดูครกก่อนนะคะ ว่าจะทำยังไงกับครก นอกจากซื้อใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ฝากหมู่เพื่อนทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ อยู่ที่สำคัญเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย จะบ่ได้พลาดทุกคลิปของแพรเนาะ แพรสิได้มีเงิน เอามาซื้อครกแทนน้องนุชดาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือใจเด้ สบายดี บ๊ายบาย